ไทย vs ออสเตรเลีย วอลเลย์บอลหญิง AVC คัพ 2022 เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง AVC คัพ 2022 หรือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนคัพ 2022 ที่เมืองปาซิกประเทศฟิลิปปินส์รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 21-29 สิงหาคม นี้ โดยในรอบแรกจะแข่งขันแบบพบกันหมดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับญี่ปุ่น ไต้หวันและออสเตรเลียโดยจะลงแข่งขันทุกนัดที่ฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ 14 ของโลกที่ทำผลงานในศึกเนชั่นลีกได้อย่างยอดเยี่ยมจะลงสนามเกมที่ 2 พบกับทีมชาติออสเตรเลียทีมอันดับ 58 ของโลก ซึ่งผลงานในการเจอกันทั้งหมดที่ผ่านมา ลูกยางสาวไทย ต้องบอกว่ามีสถิติเหนือกว่ามากเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยคว้าชัยได้ทุกเกมแถมยังชนะ 3-0 เซตทั้งหมด Head to Head 4 ครั้งหลังสุด ไทยชนะ 4 ออสเตรเลียชนะ 0 9 มกราคม 2563 ไทยชนะออสเตรเลีย 3-0 เซต คัดโอลิมปิกเกม 19 กันยายน 2561 ไทยชนะออสเตรเลีย 3-0 เซต AVC คัพ 14 กันยายน 2556 ไทยชนะออสเตรเลีย 3-0 เซต ชิงแชมป์เอเชีย 4 กันยายน 2556 ออสเตรเลียแพ้ไทย 0-3 เซต ชิงแชมป์โลก สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน 31 และทาง PPTV 36 ในระบบออนไลน์